สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาพูด เรื่องตัวนี้ วันนี้เราได้ตัวนี้มาใหม่ Herbal scrub นะคะ สมุนไพรขมิ้นมะขาม มันเป็นสครับสมุนไพรขมิ้นมะขาม เขาบอกว่า ตัวนี้ ขัดหนาๆพอกหนาๆ พอกหนาๆนะคะ เขาบอกว่าขาวฉีดน้ำออกไม่ขาวเลยนะคะ มาดูตัวเนื้อครีมข้างในกัน กลิ่นหอม หอมอ่อนๆ โอ้ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลอง ขัดที่ขากัน ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง เขารีวิวว่าขาวนักขาวหนา เขารีวิวว่าขาวนักขาวหนา อะไรที่ขาวๆเราต้องไม่พลาด เราจะต้องมาลอง แล้วไปเจอกัน ตอนเรากำลังขัด และนี่ก็คือสีผิวเราก่อนที่จะขัดนะคะ นี่นะ ขัดหนาๆเลยนะ พอไว้ ขัดไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ กับข้างนี้ที่เราไม่ได้ขัดนะจ๊ะ เรามาลองดูผลกัน ว่าล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะขาวจริงไหมเนาะ สีสองข้าง ถ้าดูกล้องจริงมันก็จะใสใสขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่า โทรศัพท์มันมืดไง ห้องน้ำมันมืดมันเลยดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่